ไม่น่าจะเละ แต่ก็ไม่แน่ใจอ่ะ เพราะว่ามันเป็นข้อสอบที่แบบอ๋อ จะบอกว่าเยอรมันสี่ยากมากเลย ตอนเยอรมันสามก็พูดอย่างนี้ป่ะ แต่มันออนไลน์อะฮะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Pinin ในช่อง Pinin Prada กันอีกแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe พี่ด้วยเนาะ วันนี้นะคะพีจะมาทำ vlog ช่วง midterm ของเด็ก muic กันค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็น midterm วันแรกของพีนะคะ ก็จะสอบ สอง วิชาด้วยกันก็คือเยอรมันกับตัว core ชื่อว่า evolution ซึ่งทำไมต้องสอบตอนนี้พร้อมกันก็ไม่รู้ คือยากทั้งคู่ แล้วตอนนี้ก็คือใกล้จะเที่ยงแล้วอีกสักชั่วโมงหนึ่งตอนนี้ก็จะอ่านเยอะไปก่อนเพราะเยอะเนี่ยสอบเที่ยง ส่วน evo เนี่ยสอบตอนสี่โมงนะคะ แล้วก็วันอังคารเนี่ยก็จะมี present เอ่อ informative speech ของ อี ซี สาม นะคะ มันก็ไม่ใช่ midterm หรอก มันก็คืองานปกติ แต่ว่ามันอยู่ในช่วง midterm พอดี ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็วันพุธเนี่ยก็จะมีสอบ oral speaking ของเยอรมัน ใช่ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเหมือนกัน vlog นี้น่าจะจบวันพุธนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้เราไปอ่านหนังสือเตรียมสอบเยอรมันกันดีกว่า
One hour later.
จะบอกว่าเยอรมันสี่ยากมากเลย ตอนเยอรมันสามก็พูดอย่างนี้ป่ะ โมงเนาะ พี่ว่าเยอสามนี่แอบยากนิดนึง เคยบ่นไปแล้วใช่ไหมบ่นอีกก็ มันยาก มันยากเพราะว่าเราไม่ได้แบบแน่นเยอสองเยอสามมาเกี่ยวปะมันเหมือนแบบเริ่มเรื่องใหม่หมดเลยทั้งที่เขาก็เคยสอนแล้ว แต่มันออนไลน์อะฮะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
โปรโมทหน่อยละกัน ตอนนี้ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด sub แล้วนะคะ อีกแบบ สิบ กว่า sub ก็จะ หนึ่งพัน แล้วฉันก็จะหาตังค์ได้แล้วทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่กด subscribe ก็ไปกด subscribe ได้นะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราใกล้สอบกันแล้วนะคะ ก็อาจารย์เปิดห้องแล้ว ก็เดี๋ยวขอตัวไปสอบแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังตอนสอบเสร็จนะคะ โอ้โห โอเค โอเคทุกคนเราสอบเยอรมันเสร็จแล้วนะคะโอ้ ครั้งนี้เป็นแบบไม่มั่นใจเลยอะไม่ไม่ค่อยมั่นใจกับคำตอบเท่าไหร่ แต่ก็แบบแอบนิดๆว่าเฮ้ยมันก็น่าถูกแล้วนะอะไรเงี้ย เพราะเราก็แอบแบบเฮ้ยมันก็จำได้เมื่อวานก็แบบให้เพื่อนอธิบายไปนิดนึงอะ ก็เลยแบบไม่น่าจะเละ แต่ก็ไม่แน่ใจอะเพราะว่ามันเป็นข้อสอบที่แบบมันต้องใช้อะไรที่แบบที่เราจำ อืมแบบเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าคะแนนจะเท่าไหร่นะคะทุกคนก็เดี๋ยวอีกสองชั่วโมงเราจะมีสอบ evolution ซึ่ง evolution นะยากกว่าเยอะนี้มากเลยนะคะ มันยากคนละแบบแหละ แต่ว่า evolution นี่คือใช้ความเข้าใจเนื้อหาแบบสุดๆนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปอ่านแล้วก็ไปกินข้าวด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนจะอ่าน evolution แล้วกัน พอเอาข้าวมาส่งอีอี เราก็จะอยู่ตรงนี้ยันหกโมงเลยค่ะทุกคน และนี่ก็คืออันนี้อ่านอยู่ อยู่นี่ แล้วก็คอม ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือฝนตกหนึ่ง แล้วก็บรรยากาศน่านอนมากอีกหนึ่งนะคะ เอ่อเหลือประมาณ สามสิบ นาที ซึ่ง สามสิบ นาทีนี้ปีจะอ่านแบบยาวไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา ทำแลบกัน หนึ่ง สอง สาม เริ่ม อ่ะ ตกเย็นผมเริ่มฟูหนึ่งก็ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะสอบ evolution แล้วก็เดี๋ยวพี่ขอตัวไปสอบก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังสอบนะคะว่า เออเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
Two hours later.
อ่ะ คน สอบเสร็จแล้ว ก็ตอนนี้สอบเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ แอบยากแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
คือระหว่างตัดต่อก็คือคะแนนออกแล้วนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนคำพูดเป็นมันยากมากค่ะ
คือแบบเขาจะมีมินิไม่ใช่มินิรีวิวเป็นรีวิว midterm อะให้ดูก็จะมีบางคำถามที่เหมือนกันแล้วพี่ก็เตรียมตอบไปข้อหนึ่งแล้วมันก็เหมือนกันข้อหนึ่งเป๊ะก็เลยแบบโอเคลดเวลาไปหน่อยแล้วนี่ขนาดแบบลดเวลาไปหน่อยแล้วนะพี่ส่งประมาณห้าโมงห้าสิบเจ็ดทุกคนอีกสามนาทีคือข้อสอบปิดแล้วก็คือแบบ เป็นแบบแก๊งหลังๆเลยที่ส่งข้อสอบแต่ว่า ว่ายังไงเราก็มาลุ้นคะแนนกันนะคะทุกคนไม่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงขอผ่านก็พอนะคะวิชานี้คือดิฉันไม่ค่อยถนัดนะคะก็ตอนนี้ก็สอบเสร็จไปทั้งหมดสองวิชาแล้วเนาะทั้งเยอทั้ง เอ่อ evolution นะคะก็วันพุธเนี่ยก็จะเป็น oral test นะคะ stop speaking ซึ่งเป็นอะไรที่กังวลมาก มากเลยแหละ แต่เราก็จะสู้ต่อไปซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมีซ้อมสคริปต์กันแต่ว่าเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เลยแล้วกันเพราะไม่น่าจะมีอะไรนะคะก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ Morning ค่ะทุกคนก็คือวันนี้มันพุธแล้วนะคะก็คือเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเอ่อคลาสเนี่ยพี่มีคลาสตั้งแต่แปดโมงพี่ก็แบบตื่นมาแบบเจ็ดโมงสี่สิบห้าแล้วก็ลืมไปเลยนะคะแล้วก็มี present ก็ตื่นเต้นก็ลืมหยิบกล้องนะคะเอาเป็นว่าเมื่อวาน present ก็ผ่านไปด้วยโอเคนะพี่ก็รู้สึกว่าพูดได้โอเคกว่าตอนซ้อมอะไรเงี้ยก็โอเคแต่ว่าอาจารย์ยังไม่ให้คะแนนนะคะก็มีติมาบ้างนิดหน่อยแต่ก็เอาไปปรับปรุงต่อนะคะซึ่ง สำหรับวันนี้ดีกว่าวันนี้ก็จะมีสอบ oral test ของเยอรมันนะคะทุกคนก็ อันนี้เป็นอะไรที่พี่ตื่นเต้นสุดเลยเพราะครั้งที่แล้วทำได้ไม่ค่อยดีแบบ เห็นศัพท์แล้วก็จำไม่ได้ว่ามันแปลว่าอะไรแล้วพอมันเราไม่รู้คำแปลแล้วก็แต่งประโยคไม่ได้ใช่ปะเออแต่ก็ ครั้งนี้ก็หวังว่าเราจะทำได้ดีขึ้นนะคะพี่ก็เก็งคำศัพท์ไว้บ้างแล้วนิดนึงแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะสุ่มคำไหนมาอยู่ดีเดาใจอาจารย์ไม่ค่อยได้นะแต่อาจารย์คนนี้ใจดีทุกคนแบบให้เวลาแบบ take your time มากๆอะไรเงี้ยก็ หวังว่าจะผ่านไปได้โอเคนะคะตอนนี้พี่ก็จะอ่านต่ออีกนิดนึงเพราะว่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็คือสอบแล้วนะคะซึ่งมันสอบประมาณห้านาทีอะไรเงี้ย ตื่นเต้น โอ้ยอาจารย์อย่าใจร้ายได้ไหมอ่ะ
ว่าบาปแต่ครั้งที่แล้วมึงก็ได้เยอะเด้อ
แต่ครั้งที่แล้วไอสตรานกูไงไอสตรานอะไอสตรานอะมึง
Recording in progress.
A few minutes later.
โอเคค่ะทุกคนพีก็ทำการสอบ oral ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ขอขอเล่าก่อนละกันว่า oral เนี่ยมันสอบโดยการที่แบบเขาจะสุ่มคำเข้ามา teacher เขาจะสุ่มคำมาแล้วให้เราแต่งประโยชน์จากคำนั้น แล้วก็เพื่อนก็จะตอบแล้วพอตาเพื่อนเนี่ยก็เราก็จะตอบซึ่งคนละสามคำค่ะทุกคนก็คนละสามคำถามสามคำตอบเนาะก็พี่อะ panic กับการพูด oral มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบเรียบเรียงคำไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยแม้แต่ภาษาอังกฤษนะเป็นปัญหาอย่างเงี้ยมาทุกภาษาเลยอะไรเงี้ยแต่ก็วันนี้ก็โอเคค่ะได้มา สิบสามจุดห้า เต็ม สิบห้า นะคะ ก็ครั้งที่แล้วได้แค่ สิบสอง เอง ตอนเยอสามอะได้แค่ สิบสอง เอง แต่รอบนี้ได้ สิบสามจุดห้า ก็โอเคนะคะ แต่ว่าเราก็ต้อง improve ไปขึ้นไปเรื่อยๆเนาะตอนเยอห้าเนี่ยก็ต้องดีกว่านี้เข้าใจปะ ก็จาก ห้า วิชานะคะ พี่มี midterm แค่ สอง วิชาเนาะอันนี้ก็คือจบแล้วนะคะ ต้องรอลุ้น midterm แต่ละวิชาว่าจะได้กี่คะแนน กังวล evolution สุด ตั้งแต่สอบมาคือกังวล evolution สุด เพราะว่าเยอรมันเนี่ยตอนดูคำตอบเนี่ยก็ น่าจะมีผิดบ้างแหละ แต่ว่าอาจจะไม่เยอะขนาดนั้นเนาะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พี่ด้วยนะคะ แล้วพี่เนี่ยว่าจะกลับมาลงคลิปบ่อยๆละ เพราะว่า เออ นะคะ เริ่มมีไฟกลับมาทำอีกนิดนึงเหมือนหลังจากที่อยู่บ้านมานานแล้วมันน่าเบื่อก็เลยไม่ค่อยมีไฟไม่มี motivation ในการตัดต่อนะคะ แต่หลังจากนี้จะพยายามมาลงเยอะๆนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย